สวัสดีค่ะ มานะคะ แม่ติ๋วก็ จะคั่น มือนี่ล้างแล้วล้างผักนี่หาน้ำแล้วเด้อค่ะ คั่นส้มกะหล่ำกับผักบัวใส่กันเนาะค่ะเนาะ ที่เฮาแช่เกลือไว้แล้วแช่ล้างสารพิษไว้แล้ว นะคะ แม่ติ๋วเอามือนี่ล้างหาน้ำออกมาแล้ว เตรียมนะคะ มาค่ะ มาเฮ็ดซอยแม่ติ๋วเด้อค่ะเด้อ จ้าแม่ติ๋วนี่เฮ็ดบ่มีตวงเด้อค่ะกะเอาเด้อค่ะ กะเอานะคะจ้า นี่เกลือนะคะ เกลือทะเลนะคะ จ้าแม่ติ๋วก็จะเฮ็ดนัวนิดนึงเพราะว่าเพื่อให้ ลูกค้า เพิ่นกินหลายมื้อเนาะเพิ่นเอาไปเพราะว่าคั่นแล้วก็ได้เอาไปโลดนะคะ จ้า มาเด้อบ่ได้ใส่ถุงมือเด้อค่ะ คั่นส้มผักใส่ถุงมืออนามัยมันไปบ่ได้ค่ะ สูตรโบราณนะคะ สูตรโบราณ อยากใส่หนังหมู อยากใส่คองัวหางงัวได้เบิดค่ะ ส้มกะหล่ำนะคะ สูตรแม่ติ๋วนี่สูตรโบราณนะคะไม่ใส่น้ำกระเทียมดองนะคะใส่กระเทียมสดด้วยค่ะเด้อ แม่ติ๋วก็คั่นไปได้แล้วล่ะคั่นน้ำทิ่มไปน้ำเนาะค่ะเนาะล้างหาน้ำพุ่นเด้อค่ะเด้อเห็นไหมคะผักแม่ติ๋วจะใสค่ะ สะอาดนะคะ จ้ะ กระเทียมผัก2 กิโลต้นหอม1 กิโลกะหล่ำ2 โลกระเทียม1 ขีดค่ะ นี่นะคะเป็นกระเทียมสดที่โขลกละเอียดนะคะ จ้ะใส่เลยค่ะเด้อ เพราะว่าไม่ใส่น้ำกระเทียมดองนะคะ เป็นสูตรโบราณเฮาเฮ็ดกินเอง ท่านเฮ็ดแล้วเอาใส่ตู้เย็นไว้กินได้เป็นเดือนเด้อค่ะแม่ติ๋วนะเด้อ ใส่ผงนัวนิดนึงแต่ถ้ามันคั่นกินเองนี่แม่ติ๋วจะบ่ใส่เด้ออันนี้เฮ็ดให้ลูกค้าเฮาเนาะจ้ะเนาะ ใส่1 ช้อนชา2 ช้อนชาท่านบ่พอก็ให้เพิ่นไปใส่เอาอยู่บ้านเพิ่นเด้อค่ะเด้อแม่ติ๋วแพงเครื่อง <laughs> มาคั่นซอยกันเด้อค่ะเด้อ ท่านอยากให้เป็นเร็วก็ บ่เฮ็ดเข้มเด้อค่ะเด้อท่านอยากให้มันนั่นเนี่ยก็เฮ็ดแหลมแหลมเข้มเด้อค่ะเด้อ นี่กระเทียมจะซอยผ้าให้หอมให้แซ่บเด้อค่ะเด้อ มาค่ะ บ่แพงเด้อค่ะกิโลนึงนี่กิโลนึงบ่แม่นแต่น้ำเด้ค่ะปั้นน้ำแล้วกิโลนึง250นะคะแม่ติ๋วส่งใครสนใจทักมาหลังบ้านได้นะคะช่วงนี้เพราะว่าท่านผักแพงและเฮ็ดบ่ได้เด้อค่ะ เพราะว่าแม่ติ๋วจะอัดใส่กระปุกให้ นะคะ1 กิโล250พร้อมส่งนะคะ สมมติท่านส่งทางไกลกะคั้นตอนเช้าแล้วก็ตอนบ่ายส่งเลยค่ะ นะคะ น้องพาวเอาต้มข้าวมาให้ยายหน่อยนะอยู่ถ้วย เอามานะคะ จะเอาตั้งไว้ตรงนี้เลยลูก
นี่เหรอ
จ้า ข้าวต้มนะคะ ข้าวเหนียวใส่น้ำร้อนนะคะแม่ติ๋วใส่น้ำร้อน ก็แม่ติ๋วก็จะใส่น้ำตาลนิดนึงนะคะ
มันยังไม่ได้เติมพาวเลยนี่ไง เติมพาวก่อน
เพราะว่าแม่ติ๋ว ไม่ได้ใส่น้ำกระเทียมดองนะคะ นี่1ช้อนชา2ช้อนชา
เติมใหม่
3ช้อนชานะคะ
เปิดแถวว่าขึ้นเหม็นแท้
อ่ะ4เลยอ่ะ
ว้าย
เพราะว่าเจ้านี้เขากินหวานเนาะ
เหม็นแท้
เจ้าประจำเหมือนกันนะคะ
ดูเต่าสิ
อันนี้
มีเต่าด้วยมา
จ้า
ทำไมเลี้ยงเต่ากินจัด
ก็ยาวนิดนึงนะคะเด้อ
ทำไมไม่เอา
ยาวนิดนึง
ไม่ได้เล่นกีฬาคณิตประกาศจินตคณิต
โอ้ไหนเอาเหรียญทองมาให้ดูหน่อยสิ
ไม่ใช่เหรียญทองทองแดง
เอ้ยเอามาดูหน่อย
เก็บไปเร็ว
เอาบอกไอ้แต่ป่าเบิ่งไก่ๆป่าแต่บ่เห็นนะเนาะเหรียญทองแดงนั่นน่ะ
อีกแล้ว
นี่
ก็เก็บไว้
ทำอันที่ไปแข่งตอนไหน
หอมเลยค่ะ
ตั้งนานแล้วบอก
คั้นเป็นกับมือด้วยค่ะเด้อ
เอ้า
วันนี้แข่งจินตคณิต
แข่งที่ไหน
แข่งอยู่
จืดนิดนึงนะคะ
แล้วใครได้ที่หนึ่ง
ความหวานได้แล้ว
หนูได้ชมเชย
อ้าวใส่น้ำ
น้ำมนต์ลูกนั่นเหรอ
เกลืออีก
อุ้ยทำไมเก่งจัง
หนูก็อึ้งน้ำมนต์อยู่
แจ๊บนึง
ทุกทีหนูทุกทีน้องพาวเก่งคณิตนะทำไมได้เหรียญทองแดง
หอมหอมค่ะพี่น้องจ๋า
หนูทำได้ 7.09ไงจับเวลา
ท่านเฮ็ดกินเองนี่ก็จะบ่ได้เฮ็ดหลายปานนี้เนาะค่ะเนาะ
แล้วน้ำมนต์ได้เท่าไหร่
น้ำมนต์ได้6.03
เอาแล้วทำไม
น้ำมนต์เร็วกว่าหนูน้ำมนต์
อันนี้ 2 กิโลนะคะ
เอ้ย
แม่ติ๋วซื้อกะหล่ำ2 กิโลเลยค่ะหัวหนึ่ง 2โล
อ๋อ อ๋อจับเวลา
ใช่จับเวลา
มาซอยแล้วก็ต้นหอม
ไอ้ที่บวกไอ้ที่ดีดอันนั้นน่ะเหรอ
โลหนึ่ง
ใช่ดีดลูกคิด
อ่า
ดีดลูกคิดไม่
เอามาคั้นมาล้างมาสอมแล้ว
ใช้จินตนาการใช้แบบ
มันก็สิได้2โลไปนิดๆอันปลายมันแม่ติ๋วก็จะเอาไว้กินเด้อค่ะเด้อ จ้า
อะไรอะก็ดูเลย
นี่น่าทานไหมคะ
ครูเคยอ่านทำนายทายทับ
โอเคเลยค่ะออกสมปลาแรมแล้วค่ะพี่น้องจ๋า ออกสมปลาแรมแล้วน่ากินบ่คะ จ้าแม่ติ๋วขอจบคลิปเด้อค่ะเด้อเดี๋ยวจะมีต่อคลิปเลี้ยวเนาะค่ะเนาะ
สายชาร์จป้า
หรอเฮ้ยทำไมหนูไม่เคยเห็นอะ